สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคนวันนี้ผมไปใช้ชีวิตที่สวนอีกแห่งหนึ่งนะฮะไปเตรียมพื้นที่แล้วก็เอาต้นไม้ไปลงโอ้วันนี้ร้อนแทบเป็นลมเลยครับเพื่อนๆแต่ ขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ประมาณ 6:30 นในตอนนี้ฟ้าร้องฮะไม่แน่ใจว่าพยากรณ์อากาศบอกจะมีลมกันโชกแรงจะมีฝนมาหรือบางทีอาจจะมีลูกเห็บหรือเปล่านะครับดังนั้นก็เช็คให้ดีนะครับข้อมูลนะครับโดยเฉพาะคนที่จะต้องเดินทางอะไรเนี่ยนะดินฟ้าอากาศในตอนนี้มันไม่แน่ไม่นอนกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราคุยเรื่องราวของ Fabio Quartararo เรื่องราวของ Yamaha นะครับจั่วหัวมาจะวิเคราะห์สักหน่อยว่าแชมป์เก่าในปอร์ติเมาเช่นเขาทำไมผลงานถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้นะฮะ FC Yamaha ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนะฮะมีอะไรที่ยังแต่งตัวกันไม่เสร็จไหมหรือว่าจะเพราะอะไรนะฮะเขาไปกันไกลแล้วแต่แฟบเนี่ยได้มาแค่8แต้มเดี๋ยวจะไปก่อนไปถึงตรงนั้นเกือบลืมเลยครับ เดี๋ยว ขั้นในรายการของมาร์คมาร์เกซก่อนดีกว่าว่าข่าวนะครับสั้นๆนะฮะว่าหลังจากที่ถกเถียงกันรอนะครับตกลงมันเป็นยังไงความจริงเรื่องของบทลงโทษ long lap penalty นะครับ double long lap 2ครั้งเนี่ย ที่คาดโทษไว้ว่าจะต้องไป รับโทษในสนามสุดสัปดาห์นี้สนามที่2ที่อาร์เจนตินาเนี่ยแต่มาร์ค ลงแข่งขันไม่ได้เพราะว่าฝ่ามือขวากระดูกหักแตกแล้วก็ผ่าตัดนะฮะต้องพักแล้วก็ จะต้องไปรับโทษนะครับสรุปคือยังไงก็ต้องรับโทษนะฮะต่อให้สนาม2ลงไม่ได้เนี่ยโทษก็จะติดตัวไปก็จะไปรับโทษที่อเมริกานะครับดังนั้นก็ถือว่าสิ้นสุดข้อสงสัยนะครับเราในฐานะคนดู FC หน้าจอเนี่ยก็คงทำอะไรได้มากกว่าการที่จะให้กำลังใจก็คงจะเป็นแค่นั้นใช่ไหมครับส่งแรงใจเชียร์สำหรับ FC ของมาร์คหรือถ้าไม่ใช่ก็คือก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับมันก็คงจะมีทั้งคนที่ถูกใจไม่ถูกใจก็นานาจิตตังกันไปนะครับแต่ใดๆแล้วก็คืออยากให้จบประเด็นดราม่าเรื่องของตรงนี้กันไปสักทีเนาะเดี๋ยวว่ากันในส่วนของ Yamaha ของควาตาราโร่เป็นยังไงครับทำไม รองแชมป์โลกในปีที่แล้วเช่นเขาทำไมคนที่เคยชนะเคยประสบความสำเร็จในที่นี่เช่นเขา8แต้มเท่านั้นนะครับที่เรียกว่าเก็บไปนะฮะเอาตามจริงแล้วความเร็วนะครับหรือว่า race pace หรือว่าจะเป็นเวลาต่อรอบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะครับแต่มันอาจจะเป็นผลมาจากในเรื่องของการเพิ่มรูปแบบการแข่งขันรูปแบบใหม่ด้วยนะครับเรื่องของ sprint เรื่องของการแข่งขันในวันเสาร์เข้ามาเนี่ยแฟบก็เลยจะต้องเป็นไปในแบบนั้นแล้วเจ้าตัวก็บ่นว่าเจอปัญหา2อย่างที่ไม่เหมือนกัน นะครับในตั้งแต่ช่วงสตาร์ทต้นเกมเลย ใน sprint เนี่ยก็คือระบบนะครับออกตัวเนี่ยมีปัญหานั่นก็คือเป็นปัญหาทางเทคนิค จะสังเกตนะครับว่าแฟบ qualify มาคันที่ 11เนี่ยเขาก็เรียกว่าเจอจอห์นเมียนะครับก็แปะเข้าไปนะฮะก็มีการกระทบกระทั่งกันก็นำมาซึ่งการออกจากการแข่งขันของจอห์นเมียแล้วก็เขาก็ได้รับโทษหมายถึงว่าเมียนะครับได้รับ long lap นะครับในวันต่อมาก็คือ full race ในวันอาทิตย์เนี่ยแต่ควาตาราโร่ก็เรียกว่าอาจจะไล่แซงขึ้นมาได้เยอะอยู่แต่ด้วยความที่ sprint เนี่ยเขาให้แค่9คน ใช่ไหมครับดังนั้นมาในอันดับที่ 10 ก็อดได้แต้มกันไปก็เลยกลายเป็นได้0แต้มไปนะครับใน race แรกเนี่ยนะฮะ มาใน race ที่ 2 ก็เจอปัญหาในช่วงต้นเกมเหมือนกันก็คือเขาบอกว่าเขาเลือกลายการวิ่งหรือว่า racing line เนี่ยพลาด ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่านี่ก็คือเป็นจุดแข็งของคนที่ออกตัวได้ดี คนที่ออกตัวได้ดีจะมุดเก่งครับ ก็คือพอพุ่งปู๊ดไปเนี่ยเขาจะหาเหลี่ยมหาลายเลื้อยไปไหลไปบางคนก็เลือกที่จะมาทางขอบหน่อยนะครับพุ่งปรูดมาที่ขอบแล้วก็แทรกพลึดเข้าไปเลย ก่อนที่จะถึงโค้งก็เรียกว่าปาดนะปาดเข้าหลบเข้ามุมไป นั่นก็คือคนที่เลือกเหลี่ยมเลือกลายได้ดีแต่ไม่ใช่แฟบครับแฟบบอกว่าเนี่ยผมเลือกลายการวิ่งผิด ก็แฟบนี่ออกคันที่11ก็คือ เขาใช้การ qualify ครั้งเดียวใช่ไหมฮะแต่แล้วก็มาตัดสินทั้ง sprint แล้วก็ทั้ง full race เนี่ย วันอาทิตย์แฟบก็ออกคันที่11แต่ นู่นนะครับ เรียกว่าตกไปประมาณ 15-16 หรือว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็คือสุดท้ายก็ไล่แซงขึ้นมาแล้วก็จบอันดับที่8ไปในที่สุด ก็ถือว่าอย่างที่เขาบอกครับเขาก็ว่าความเร็วมันก็แบบว่าไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะฮะแต่นะฮะ นอกจากปัญหาในเรื่องของตรงนี้นะครับแต่มันก็จะมีความโชคดีอยู่ ในอะไรที่มันไม่เป็นใจนะครับสิ่งที่โชคดีเขาบอกว่าโชคดีที่ ยางหน้าเนี่ยมันไว้ใจได้ต้องขอบคุณในยางหน้าจริงๆนะครับที่ไม่เจอปัญหาความร้อน เขามองว่าอย่างนั้นนะครับ มันเป็นสนามที่จะต้องเรียกว่าใช้ยางหน้าได้เปลืองนะฮะทุกคนที่นี่เนี่ยมันจะต้องเบรกหนักมันจะต้องลงเนินขึ้นเนินเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทางความต่างระดับของ แนวทางแนวพื้นแทร็กเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่แฟบก็บอกว่าไม่ได้เจอปัญหาตรงนี้แต่นะครับเขาก็มองนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ว่ามีแต่เพียงดูคาตินะครับแต่ที่ยกระดับขึ้นไปเหนือกว่าพวกเขาอย่างชัดเจนเนี่ย นะฮะคือในส่วนของ Yamaha เองเนี่ยก็ยังคงมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะ ไปต่อสู้ได้ไม่ได้แต่เพียงว่าคู่แข่งเนี่ยยกระดับไปแต่ Yamaha อาจจะแพ้พยายามจะสื่อว่า เหมือนประมาณว่าการพัฒนาหรือการอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนกับทีมอื่นเยอะสมมติว่าทีมอื่นเขาดีดขึ้นไป 20-30% แต่ Yamaha ดีดประมาณ 5% 10% อะไรอย่างเงี้ยอะไรเป็นส่วนต่างตรงนี้กันออกมานะครับ ทีนี้เมื่อถามถึงนะครับว่าถ้าเป็นในสนามที่2และที่อาร์เจนตินาเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรในเมื่อ เจอปัญหาที่ปอร์ติเมาโปรตุเกสแล้วเนี่ยแฟบอกว่านะครับใน อาร์เจนตินาเนี่ยมันน่าจะดูราบรื่นกว่านี้นะ แต่พวกเราก็รู้กันดีใช่ไหมครับว่าที่อาร์เจนตินาเนี่ย เรื่องของ grip ยางเนี่ยมันจะน้อยหมายถึงว่าการยึดเกาะนะฮะ การยึดเกาะมันจะน้อยดังนั้น แฟบก็ยังบอกครับว่ายังไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าเราจะสามารถจะทำอะไรได้บ้างในตรงนั้น แต่นะครับแม้ว่า2สนามเนี่ยจะเป็นสนามที่ Yamaha ทำผลงานได้ดีทั้งที่ปอร์ติเมาเนี่ยแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ นะครับเมื่อจบออกมาคือทำได้แค่อันดับที่8เนี่ยแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การทอนอันดับการไล่แซงเนี่ยจะมีสูงแต่มีความเร็วนะครับ มันก็ ไม่สามารถที่จะไปถึงหัวแถวได้นั่นก็คือโจทย์ที่เรียกว่า Yamaha เนี่ยรับไปเต็มๆแล้วก็ต้องแกะมันออกมาให้ได้นะครับเพราะว่าในอาร์เจนตินาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสนามที่ผลงานดีฮะ แต่ถ้าผลงานดีแล้ว ในปีที่แล้วการแข่งขันออกมาในแบบนี้มันจะเป็นยังไงล่ะฮะ เมื่อถูกถามนะครับว่าที่มันเป็นไปในแบบนี้ในเรื่องของ sprint นี่คุณคิดว่ายังไงนะฮะแฟบก็ยืนยันคำเดิมว่าเนี่ยผมก็พูดไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ว่าผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งตรงนี้ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีนักแข่งบางคนที่ชอบ sprint อยู่นะใช่ฮะใช่ครับที่ผมนึกได้คงเป็นแจ็คมิลเลอร์นะครับแกบอกตั้งแต่ยังไม่ได้แข่งแล้วว่าคงจะเข้าทางแจ็คตกลงว่าเข้าทางจริงๆด้วยเนี่ยฮะ แต่นะครับในส่วนของแฟบเนี่ยบอกว่า sprint เนี่ยไม่เห็นด้วยก็จริงแต่เขาอยากจะให้แข่งขันเนี่ยแบบ full race เนี่ย2ครั้งมากกว่า ก็คงจะเป็นประมาณเหมือน World Superbike อะฮะมี race ที่1 race ที่2คือถ้าเกิดว่าแข่งขันกันในระยะทางสั้นๆใน sprint เนี่ยมันจะทำให้อะไรมันเร่งรีบไปหมด เขาอาจจะบอกนะครับว่า ปัญหาเรื่องของการขับแบบก้าวร้าวดุดันรุนแรงเกินไปของนักแข่งเนี่ย โอเคแหละครับ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในตรงนั้นกันไปเนี่ยแต่นะครับการมีมาในแบบนี้เนี่ยบางทีมันก็เกิดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องของระยะเวลาสั้นๆตรงนี้มันก็นำมาซึ่งอย่างที่เราได้เห็นนั่นคือเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนะครับเรื่องของการปรับเซตรถการเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่ไม่ทันอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแฟบก็เลยบอกว่า มันก็อยากจะให้แข่งขัน20อย่างปอร์ติเมาใน25รอบใช่ไหมครับ full race เนี่ยก็คือแข่งแบบเต็มๆไปเลยนะครับ2รอบไปยังจะดีกว่าให้มี sprint ก็มองว่าอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับอุบัติเหตุมันเยอะเนี่ยนะฮะ นักแข่งก็สรุปนักแข่งตอนนี้มีใครที่ประกาศไปแล้วว่าลงแข่งไม่ได้มาร์คมาร์เกสนะครับในอาร์เจนตินาประกาศเรียบร้อยโอลิเวล่าก็ประกาศเรียบร้อยว่าลงแข่งไม่ได้โปยสปากาโรเนี่ยตอนนี้เขาอาการยังหนักเลยนะครับเขาน่าจะพักไปผมว่าอย่างต่ำๆน่าจะกว่าครึ่งฤดูกาลนะฮะ ทั้งหลังเอ่ยทั้งกรามเอ่ยทั้งอะไรต่างๆแตกหักโอ้นะเห็นใจนะครับน่าเห็นใจ จะมากจะน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันจะมีผลกับ sprint ไหมแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจนักแข่งกันไปนะฮะก็มีโปยสปากาโรมี โอลิเวล่ามีมาร์คมาร์เกสนะครับที่ประกาศชัดเจนแล้วว่าลงแข่งไม่ได้แต่พวกที่ยังกัดฟันสู้ก็คือฮอเฮมาตินยังบอกว่า ผมเจ็บขาเจ็บเท้าอยู่แต่ผมจะลงให้ได้เอเนียบาสตินินี่ก็ อยากจะลงอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูซะก่อนว่าอีก2คนนี้จะเป็นอย่างไรนะ แต่นะครับอุบัติเหตุที่มันมีเนี่ยนะครับในส่วนของแฟบก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมลูก้ามารินีเนี่ยไปเสียบเอาเอเนบาสตินินี่นะครับใน sprint เนี่ย นำมาซึ่งกระดูกสะบักของบาสเตียนี่หักเลยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่ได้รับโทษอะไรเลย แฟบก็งง แล้วคุณไปดูว่าจอห์นเมียเนี่ยมาเบียดผมเนี่ย เมียก็ยังโดน long lap ใช่ไหม ขนาดว่าไอ้นี่ไปเนี่ยแต่เนี่ยดูที่ว่า เกิดผลกระทบร้ายแรงกับเอเนียถึงขั้นกระดูกหักอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันอย่างไร มันมีอะไรเกิดขึ้นแฟบก็ตั้งข้อสงสัยไปยังสจวตไปยังการตัดสินนะครับว่าลูก้ามารินี่ไม่โดนอะไรนะฮะทุกคนมีบางท่านเข้าใจว่าโดนนะครับสรุปคือไม่โดนอะไรอะไรเลย แฟบก็ตั้งข้อ สงสัยไปประมาณนี้ดังนั้นเพื่อนๆนะครับก็มองประเด็นนี้อย่างไรตอนแรกผมว่าจะเขียนอยู่แต่วันนี้ผมไม่มีเวลาเขียนนะทุกคนก็เลยตกไปนะฮะเรื่องของ ลูก้ามารินี่เนี่ยมันคิดไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วสุดท้ายไม่มีจังหวะสักทีนะทุกคนแต่ใดๆแล้วนะครับ Yamaha สิ่งที่แฟนๆจะหวังพึ่งพาได้ก็คือ race pace ที่ดีงามของแฟบอยู่แต่สิ่งที่มันเสียเปรียบจริงๆแล้วปรับปรุงได้ยากเหลือเกินก็คือรอบ qualify คือ qualify ในการแข่งขันใน sprint เนี่ยกับในตรงนี้มันใช้ qualify เดียวไงฮะ ดังนั้นถ้าคุณพลาดการ qualify ปุ๊บใน sprint ปุ๊บเนี่ยวันอาทิตย์ก็คุณพลาดด้วยเพราะว่ามันใช้เวลาอันเดียวกันมา นี่แหละครับมันแก้ไม่ตก เมื่อก่อนมันเคยเป็นจุดเด่นของแฟบจุดเด่นของ Yamaha นะครับในการ flying lap รอบเดียวเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ดังนั้นถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้ผมว่าเหนื่อยฮะ ผมว่าเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าการแข่งขัน sprint เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ดังนั้นการที่แฟบจะไล่แซงไล่ทอนคืนเนี่ยต่อให้ไล่ทอนคืนเยอะนะครับในวันเสาร์เห็นไหมฮะว่าจบอันดับที่10ก็ไม่มีแต้มให้นะเขามีแค่1-9เท่านั้นเอง แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่ามาทำได้ในวันอาทิตย์แหละ นะฮะ มันก็ได้แค่ตรงนั้นนะครับในเมื่อคุณได้0แต้มคุณเสีย12แต้มที่คุณได้ลุ้นไปในวันเสาร์แล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณเหนื่อยนะครับมันก็ คู่แข่งที่เขาทำดีอย่างเปโก้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเขาก็กวาดตัวเรียบเลยเขาขึ้นหน้าไป37แต้มเห็นป่ะฮะในขณะที่แฟบมีอยู่แค่8แต้มเนี่ย แล้วก็แฟบก็ยังบอกนะครับว่า37แต้มเนี่ยในสนามแรกทุกคนก็อยากได้ทั้งนั้นแหละดังนั้นมันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นกับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น นะฮะทุกคนเอา FC ของ Yamaha นะครับก็คงจะต้องลุ้นกันยาวๆหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะหาคำไหนสรรหาประโยคไหนมาปลอบใจดีเราก็เห็นกันอยู่นะว่าความพร้อมของ Yamaha นั้นเรียกว่ามันยังไม่สุดครับเมื่อเทียบกับทีมอื่น เพราะว่าตอนแรกเราอาจจะมองว่าดูคาติเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะ ใช่แต่ไปไปมาๆทุกคนได้เห็นนะครับว่าตอนแรกคนที่ขึ้นหน้า Yamaha ไม่ได้มีแต่เพียงดูคาตินะครับ Honda ก็ยังมีฮะ รินกับเมียเนี่ยยังขึ้นได้เฉยเลยนะครับก่อนที่จะมาโดนแฟบไล่แซงอีกทีซึ่งมันก็เสียเวลาล่ะใช่ไหม มันก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า Yamaha มีปัญหาในช่วงต้นกับสิ่งที่แฟบเจอก็คือเรื่องของระบบการออกตัวมีปัญหานั่นก็ต้องรีบแก้ไขแล้วก็ตัวแฟบเองด้วยนะครับว่า ถ้าปรับปรุงการออกตัวให้มันดีกว่านี้หน่อยเนี่ย อันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับแฟนๆของ Yamaha แฟนๆของแฟบก็อย่าเคืองผมล่ะ แฟบนี่เป็นนักแข่งที่เรียกว่าขาดจุดเด่นในเรื่องนี้พอสมควรครับเรื่องของการออกตัวได้ดีเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นนะ ถ้าเขาไปออกตัวได้ดีเหมือนกับอาเร็กลินส์นะครับก็คงจะดี คือต่อให้ grid start เนี่ยไม่ได้ดีงามนักแต่อย่างน้อยทอนได้สัก 3-4 คันเนี่ยมันจะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับเขาได้เลยนะฮะแต่นั่นไม่ใช่แฟบครับแฟบในหลังๆมาเนี่ยเหมือนออกตัวดีอยู่ในช่วงปีก่อนๆไปโน่นนะครับแต่ตกมาช่วงหลังๆมาเนี่ยน่าเป็นห่วงเหลือเกินนั่นก็คือหนึ่งในปัญหาของทาง Yamaha ของทางตัวแฟบเองนะครับที่ต้องคุยต้องรีบแก้ไขกันหน่อยนะฮะในเมื่อรถคุณพละกำลังในการเร่งแซงมันก็อาจจะน้อยแต่ถ้ามองโดยรวมก็คือก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับ คือหมายความว่า คุณก็ยังดังยังโค้งเนี่ยในทางโค้งคุณยังโอเคอยู่โดยรวมนะครับเมื่อเวลาต่อรอบออกมาเรดเพชรก็ยังถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกันเนี่ย ดังนั้นออกตัวดีๆก็มันมีสิทธิ์ลุ้นกว่านี้นะทุกคนนะฮะออกฟ้าแลบแล้วนะทุกคนกลัวว่าฝนจะมานะครับเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจากเขียนแล้วก็โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนแล้วก็ติดตามผมใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP เล่ากันนะทุกคนลาไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ